ครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube กุดข้าวปุ้นรถไถซิ่งครับเอ้า วันนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆครับมาอัปเดตนาข้าวที่หว่านตมครับพี่น้อง เหลืองใกล้สิพอเกี่ยวแล้วครับเอ้า วันนี้ว่าสิมาตัดพี่น้องก็เลยมาถ่ายคลิป ก่อนตัดไว้เบิ่งก่อนครับ ครับเหลือง ของงูเขียวหมดแล้วครับพี่น้องเพิ่นตัดเพิ่นใส่ปุ๋ยก่อนแล้วครับ ครับทั้งหมดครับ ของผมสองไร่ที่หว่านตมไปนี่ก็ พอปล่อยให้หญ้าแก่พี่น้องหญ้าก็เริ่มแก่ครับก็เลยสิมาตัดมื้อนี้ครับ อากาศช่วงเช้าๆก็เลยมา อัปเดต ให้เบิ่งก่อนพี่น้อง ก่อนตัดกับหลังตัดมันสิเป็นจั่งใดครับบัดนี้ นี่ครับอีกไร่หนึ่งครับ ไร่นี้ที่รถ ติดลมแหน่บ่ติดแหน่ครับ ครับ นี่เป็นไร่ ใส่กันพี่น้องไร่นี้ว่ามันสิพอเกี่ยวแล้วพี่น้องเหลือง เอ้าจั่งว่ากันครับหลังตัดแล้วก็จั่ง ถ้าเบิ่งพี่น้องมันสิเป็นทรงใดครับ แต่ว่าหิมคะน้าว่างนี่ว่ามันโพดปุ๋ยแล้วพี่น้อง เขียว เขียวเฉพาะหิมคันนี่ครับ ครับ หม้องอื่นนั่น โอ้ยว่ามันสิพอเกี่ยวแล้วพี่น้อง แต่ว่า ก็สูงเติบเดะพี่น้องผมถ่ายหญ้าแก่แต่ว่าหมู่เพิ่นก็ได้ตัดไปแล้ว ผมว่าถ้าตัดตอนหญ้าบ่แก่มันก็ขึ้นคือเก่าครับ ถ้ามันแก่แล้วมันก็ ขึ้นก็ขึ้นอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ถ้าเราตัดไว้หลายมันก็ ขึ้นคือเก่าครับแต่ว่า ก็แล้วแต่ผู้เพิ่นสิเฮ็ดเนาะครับแต่ละคนก็บ่คือกัน ครับผมก็ตัด ช่วงนี้ครับช่วงสิงหานี่แหละครับ ทุกทุกปี ต้นเดือนกลางเดือนก็แล้วแต่ ฝนครับแต่ว่าปีนี้ ฝนก็ มีแหน่ครับมีน้ำอยู่ครับหลังจากหว่านตมน้ำก็บ่ได้ขาดมาเลยพี่น้อง นี่ครับ นี่เพิ่นก็หว่านตมคือกันครับแปลงนี้ก็ได้ ของพี่สาวเพิ่นตัดแล้วครับเขียวแล้วครับ แต่ของผม สิพอเกี่ยวแล้วพี่น้องเหลือง เอ้ามื้อนี้ก็สิได้มาตัดพี่น้อง ก่อนสิตัดก็ขอ ถ่ายบรรยากาศข้าว เหลืองๆให้เบิ่งก่อนครับ หลังตัดจักอาทิตย์สองอาทิตย์จั่ง มาชมครับนี่แหละครับ เป็นข้าวหว่านตมเนาะพี่น้อง ครับมันก็แล้วแต่หม้องใดฝุ่น มีก็ ก็เหลืองอยู่ครับแต่ว่าก็บ่บ่เหลืองแรงพี่น้องแต่ว่าหม้องใดฝุ่นบ่หลายดินบ่ งามก็เหลืองว่ามันพอเกี่ยวพู้นล่ะพี่น้อง นะครับบรรยากาศเช้าๆพี่น้อง ประมาณหกโมงครับ ตื่นเช้ามาก็มาเลยพี่น้อง หมู่เพิ่นงามเบิดแล้วพี่น้องใส่เพิ่นตัดก่อนก็ ใส่ปุ๋ยก่อนพี่น้องแต่ว่า ก็เหลือง บ่ลื่นกันกับผมเลยล่ะพี่น้องเพิ่นหว่านก่อนที่แรกก็เขียวดีครับพอมันเจิดปุ๋ยก็ พอๆกันล่ะครับ นี่ครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับแต่ว่าก็ คือว่าครับช่วงนี้งานรถก็บ่ค่อยมีครับบ่ค่อยได้ไปถ่ายครับคลิปก็บ่ค่อยได้ลงครับค่าเฮ็ดเวียกแนวใหม่ครับ เฮ็ดมันแหน่เฮ็ดยางแหน่พี่น้อง อย่างละเล็กละน้อยครับ ยางก็บ่เป็นราคาพี่น้องปีนี้ ต่ำกว่ายี่สิบแล้วครับ อ่ะนอกเรื่องแหน่จักหน่อยพี่น้องนี่ครับ หม้องนี้ เจียนี่ไข่แหน่ก็หมู่ซุปีอยู่ครับจักมันเป็นหยังพี่น้อง แต่ว่าหม้องอื่นโอ้ย เหลืองอะไรครับ นะขออัปเดต เทเขาที่หว่านตมไปครับ นะครับ สิพายางไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็ เขียวแต่ช่วงแรกพี่น้องแต่ว่าคนบ้านเฮาคือเล่นแต่ยูเรียหลายนะครับ ขึ้นมาที่แรกก็ เขียวดีครับแต่ว่าพอได้ไปประมาณ สองอาทิตย์นี่ก็เริ่ม มีเหลืองมีใบแดงลงพี่น้อง ส่วนผม คันใส่ปุ๋ยก็ มีแต่ใส่ยี่สิบแปดยี่สิบพี่น้องบ่เคยใส่สูตรอื่นครับสิบห้าผมก็บ่ค่อยได้ใส่ครับ แต่ก่อนผมเห็นผู้เฒ่าใส่ผมก็ ใส่นำเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าซุมื้อนี้ผมเซาใส่แล้วครับ เปลี่ยนมาแต่ใส่แต่สูตรยี่สิบแปดยี่สิบอย่างเดียวครับ พอผมลองแล้ว ให้นี่ ปกติผมใส่สิบห้ามันได้แค่สามสิบสอบครับมันไล่สองงานครับ หน้าบ้านนี่ครับ อันนี้พอผมมาใส่ ยี่สิบแปดยี่สิบปีแรกมัน ได้สี่สิบห้าสอบครับพี่น้องเข้ากัน ความหนาบางก็ซ้ำกันนี่แหละพี่น้อง ผมก็เลยว่า บ่บ่ใส่สูตรอื่นครับใส่แต่สูตรนี้ครับเพราะว่า ก็เบิ่งมาจาก YouTube นี่แหละพี่น้องเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดครับ เบิ่งของ หยังเนาะครับอาจารย์สุมิตา ภูวโนดมบ่ครับหรือหยังนี่ครับเพิ่น ใส่แต่ยี่สิบแปดยี่สิบครับ ว่าใส่แต่ช่วงแรกได้แฮ่งดีพี่น้อง แต่ว่าราคามันครับพี่น้องคนบ้านเฮาเพิ่น บ่ใส่ครับผม เอ้หน้าข้างๆกันมาเห็นผมใส่ที่แรกหัวขวนครับพี่น้อง เพิ่นว่าจักได้ปุ๋ยสูตรหยังมาใส่หมู่บ่เคยใส่คือใส่เพิ่นว่า แต่ว่าต้นเขาใหญ่เด้พี่น้องคันได้ใส่สูตรนั้น ครับอีกไร่หนึ่งครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆพี่น้อง เอ้า ก่อนสิตัดตัดแล้วจักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ปีนี้สิลอง ฉีดน้ำขี้หมูใส่น้ำเบิ่งอยู่เด้อครับจักหน่อย ว่ามันสิขึ้นคือเพิ่น เฮ็ดบ่ครับ ผมก็อยากลองคือกันพี่น้อง มันจั่งสิได้มีมาแนวมาเว้าสู่กันฟังครับ ฉีดน้ำขี้หมู แต่ว่ามันนี่ ฉีดน้ำขี้หมูนั่นเข้าท่าอยู่พี่น้อง ได้การอยู่ครับ เอ้า คลิปนี้ก็สิขอตัวลาก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ